ผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับนะที่ถูกออกราชการไปแล้วก็อยากกลับรับราชการหมด นะอ่านะครับเพราะถูกออกไปสองปีกว่ารวมถึงผมด้วย นะครับผมเนี่ยนะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ลูกน้องไปทำกันเองอ้าวโดนไปถึงผมด้วยอ้าวไม่เป็นไรเราก็ต่อสู้คดีไป แต่ในเมื่อเกิดกับตาลปัตรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ต้องแสดงความสุดใจไปนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะอันไหนเป็นความจริงก็เป็นความจริงอันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวผู้กล่าวหาเองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคดีของเขาก็อยู่ที่ปปชเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เหตุการณ์เนี่ย เรื่องทองเนี่ยนะครับนะตั้งแต่ปีหกเจ็ดแล้ว ทำไมเพิ่งมา กล่าวหาตอนนี้ นะผมก็ตั้งสงตั้งสังเกตว่า น้องๆเหล่านี้ไปหลงผิดอะไรหรือเปล่านะครับไปเชื่อคำใครก็หรือเปล่า นะว่าจะให้กลับรับราชการหรือเปล่า นะครับนะผมก็ต้องเรียกว่า วันนี้ก็ต้องฝากบอกน้องๆเหล่านี้ว่านะผมเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองนะ แต่ว่าถ้าน้องๆเหล่านี้ไปหลงทางไปเชื่อใครเขาโดยที่ไม่ตั้งโดยที่ไม่ตั้งอยู่บนหลักกฎหมาย ระวังจะถูกหลอกนะครับนะอ่าส่วนจะไปแฉอะไรผมได้ตามสบายนะผมก็สู้ตามกระบวนการ นะครับนะแต่วันนี้ เราก็เข้าใจว่าเป็นลูกน้องเราเองอะนะครับนะแล้วไปทำแบบนี้ทั้งที่ก็อุ้มชูดูแลเลี้ยงดูกันมานะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับนะแต่ว่าพอไปทำแบบนี้ถามว่าเราเสียใจไหมก็เสียใจนะแต่ว่าก็ไม่ตำหนิเพราะเข้าใจทุกว่าทุกคนต้องเอาตัวรอดนะครับนะแต่ว่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้ถามว่า น้องๆเหล่านี้มั่นใจหรือว่าเราจะได้กลับรับราชการโดยการทำแบบนี้ แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกทิ้งระหว่างทาง แล้วมั่นใจหรือว่าจะไม่ถูกใครใช้เป็นเครื่องมือ